กลับมากันต่อนะคะในเบรกสุดท้ายของรายการของเรานะคุณผู้ชมนะคะมากันที่ข่าวแรกกันเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะคะกับกระแสของน้องกลัฟคณาวุฒินะคะซึ่งเขาบอกเอ๊ะทำไมช่องไม่ค่อยดันเลยแต่เท่าที่พี่เต๋าเห็นก่อนหน้านี้เขาดันกันเยอะเลยนะคะโฆษณาทุกตัวมีแต่กลัฟกลัฟกลัฟนะคะทีนี้เนี่ยนะคะมีคนเข้าไปถามนะคะผู้จัดคนเก่งนะคะนั่นก็คือตู่ปิยวดีนะคะเคลียร์ดราม่าช่อง3ไม่ดันกลัฟคณาวุฒินั่นเองคุณผู้ชมค่ะออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับผู้จัดคนเก่งหนึ่งในผู้บริหารของทางช่อง3อย่างตู่ปิยวดีมาลีนนท์นะคะคุณผู้ชมคะกับกรณีของนักแสดงในช่องอย่างหนุ่มกลัฟคณาวุฒินะคะในงานกีฬาสีดวงใจเทวพรหมนะคะที่ป้ายไม่ขึ้นชื่อบางละกลัฟทำให้แฟนๆนะคะเดือดจนเกิดปัญหาแล้วก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นใน Twitter หรือ X เนี่ยนะคะอย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะซึ่งเรื่องนี้คุณตู่ก็บอกว่าเป็นข้อผิดพลาดของทางเทคนิคไม่มีใครอยากจะให้มันเกิดขึ้นซึ่งเขาก็เคยบอกมาหลายครั้งแล้วเนาะตัวกลัฟก็เคยบอกออกมาบอกแล้วนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะตอนซ้อมเนี่ยก็มีเป็นไปได้ด้วยดีก็คือปกตินะคะแต่ว่าอย่าลืมนะเวลาถ่ายทอดสดเนี่ยโอกาสที่มันจะผิดพลาดมันมีสูงเลยนะพี่เต๋าบอกเลยนะฮะแต่พอวันจริงเนี่ยมันก็มีเรื่องที่ไม่สามารถที่จะควบคุมได้หลังจากเกิดเรื่องก็ได้มีการพูดคุยกับกลัฟแล้วนะคะทางนั้นก็เข้าใจไม่ได้ติดใจอะไรนะคุณผู้ชมนะคะส่วนเรื่องกรณีที่หลายๆคนไปคอมเมนต์บอกว่าช่องเนี่ยทำไมไม่ค่อยดันน้องกลัฟเลยนะคะ สำหรับตนเนี่ยก็มองว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกลัฟเนี่ยก้าวเข้ามาเป็นนักแสดงน้องใหม่ของทางช่องเนี่ยก็มีโอกาสได้ประกบกับนางเอกเบอร์ต้นๆนะคะของทางช่องมาโดยตลอดแต่บางครั้งเนี่ยก็ต้องดูว่าคิวงานของกลัฟด้วยนะคะเพราะเจ้าตัวเนี่ยก็มีคิวงานเดินทางไปยังต่างประเทศบ่อย การถ่ายทำละครต่างๆอาจจะต้องวางแผนกันอย่างยาวนานด้วยนะคะแต่พี่เชื่อว่าช่องเขาโปรโมทนะเพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งมีแต่โฆษณากลัฟนะ โฆษณากลัฟเยอะมากนะคะกาแฟหรือว่าในโฆษณาของช่องที่เป็นโฆษณาละครหรือตัว พระเอกเนี่ยกลัฟก็มาเยอะด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะคะก็อย่าไปคิดน้อยใจเลยกับคุณขานะคะคนมันจะดังช้างมาฉุดไม่อยู่ก็อยู่ก็ยังไงก็ต้องดังกับคุณขานะคะ มากันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะน้องสไปซ์นะคะ SPD นะคะโผล่คอมเมนต์อุงเอิงใช่ไหมหลัง comeback บนโซเชียลนะคะเรียกว่าหลังจากที่เธอเนี่ยได้ละทิ้งโลกโซเชียลไปเพื่อบทบาทและก็อยู่กับตนเองนะคะสำหรับยูทูบเบอร์สาวอุงเอิง SPD ได้กลับมา comeback อย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะโดยการนำคลิปนะคะในช่อง YouTube ของตนเองภายในคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่พาคุณแม่เนี่ยนะคะบินไปท่องเที่ยวต่างประเทศนั่นก็คือประเทศเกาหลีนะคะพร้อมเผยความในใจในช่องคอมเมนต์นะคะใช่ไหม ในช่องคอมเมนต์นะคะของตนเองไว้ว่าไม่รู้จะพูดยังไงดีนะคะ ตอนนี้นะคะเอิงก็มีหลากหลายความรู้สึกนะคะมากๆเลยค่ะทั้งกลัวนะคะแล้วก็ทั้งตื่นเต้นแล้วก็ต้องทั้งตื้นตันกับการกลับมา มาใหม่ในครั้งนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะจากใจจริงๆที่มาให้กำลังใจกันและก็คอมเมนต์กันแบบเร็วมากนะคะเอิงมีความยังคงรู้สึกเสียใจอยากขอโทษสำหรับการกระทำในอดีตของเอิงขอโทษจริงๆนะคะหลังจากที่เอิงจะใส่หลังจากนี้เอิงจะใส่ใจระมัดระวังการกระทำนี้มากขึ้นเอิงอยากจะมองแต่ความสุขความสบายใจความสนุกให้กับทุกคนติดตามและก็อยู่กันรอบๆเอิงนะคะน้องก็จะพยายามรักทุกคนนะคะอันนี้ก็เป็นคำของน้องล่าสุดในคอมเมนต์ของยูทูบเบอร์อย่างน้องอุงเอิงนะคะทางด้านสไปร์ SPD ก็ได้มาโพสต์เข้ามาให้กำลังใจเธอแบบด่วนจีโดยระบุข้อความเอาไว้ว่าสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้เสมอด้านอุงเอิงก็ได้ทำการกดไลค์เป็นการรับรู้กันนะคะล่าสุดก็โดนนะคะคุมกำเนิดโดยชาวเน็ตนะคะซึ่งเข้าไปคอมเมนต์ด่าทอนะคะใช่ไหมด่าถล่มทลายเช่นลบโพสต์ทำไมรับไม่ได้ที่เขาด่าเยอะเหรอซ่อนโพสต์ที่ตัวเองทำผิดสรุปกลับมาต่อไม่เคยขอโทษอะไรนะไม่เคยขอโทษนะคะอะไรอ่ะ หมูทำไมเขาเดี๋ยวนี้แรงเนาะ โดยล่าสุดอุงเอิงก็ได้ซ่อนโพสต์นะคะหรือลบภาพและก็คลิปออกหมดเกลี้ยงนะคะ ก็ยังไม่ให้อภัยกันนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะพี่เต๋าพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ